สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่พวกเราได้ไปนั่นก็คือ น้ำตกปาโจนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็แวะซื้อขนมเซเว่นกันนะคะทุกคน มีอะไรบ้าง โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะ ซื้อขนมเสร็จก็แวะซื้อไก่ย่างต่อนะคะทุกคน ดูน่ากินมาก ต่อไปเราก็เดินทางกันต่อ ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน นี่ถึงแล้ว ก็แวะถ่ายรูปกันหน่อย ถ่ายรูปเสร็จก็เล่นน้ำเลยค่ะทุกคน ดูแต่ละคนสนุกมาก เล่นน้ำเสร็จก็มาชมวิวด้านหลังกันต่อนะคะทุกคน ดูเด็กๆเยอะมาก น้ำตกก็สวย ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะทุกคน ต่อไปเรามาดูบรรยากาศตอนเย็นกันนะคะทุกคน เด็กๆคือยังไม่กลับกันนะคะทุกคน ยิ่งตอนปิดเทอมเด็กๆมาเล่นน้ำกันเยอะมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า